ตลาดหุ้นไทยนะคะในช่วงบ่ายนี้มีโอกาสไหมที่จะหลุดลงไปต่ำกว่า 1,150 จุดนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นแนวรับสำคัญเลยเหลือเกินนะคะที่หลายคนก็จับตาดูกันอยู่นะคะไปพูดคุยทิศทางตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้กับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบล.ไอร่านะคะอยู่ในสายกับคุณสมพงษ์เบญจเทพนันท์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณสมพงษ์คะมีโอกาสที่ดัชนีหุ้นในช่วงบ่ายนี้จะอ่อนแรงลงไหมคะ
ดูแล้วยังแนวโน้ม น่าจะไปต่อได้นะครับ
ค่ะ
ภาพรวมแล้วมองแล้วน่าจะเป็นรอบใหญ่ นะครับเพราะว่า ในตัว commodity พวกราคาน้ำมันในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยลงมาค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็ เป็นครั้งแรกที่จีนเขาเนื่องจากว่าเศรษฐกิจจีนไม่ค่อยดีด้วยนะครับแล้วก็จีนเขาก็เลยกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการ
ค่ะ
ลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับส่งผลให้หุ้นกลุ่ม commodity เนี่ยพุ่งขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับมา 2-3 วันแล้ว
อืม
แล้วแนวโน้มก็ยังน่าจะไปต่อได้และอีกประเด็นหนึ่งก็คือในตัวของ ยุโรปนะครับ
ค่ะ
ที่ทางทำไมคนดีใจกันค่อนข้างเยอะว่า ฉีดให้สเปนนะครับ ก็คือ EU ก็ไปอุ้มธนาคารพาณิชย์ของสเปนนะครับก็เหตุผลที่นักลงทุนทั่วโลกดีใจมากเลยก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยกรีซเขาซึ่งไซส์เขาเล็กมากนะครับ
ค่ะ
2% ในยูโรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็แต่ว่าเขาเอาสเปนเป็นตัวประกันนะครับก็หมายความว่าถ้าเขาล้มเนี่ย สเปนก็จะล้มตามไปด้วยซึ่งมันน่าจะเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่มากเพราะสเปนเขาไซส์เขาใหญ่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าแล้วก็พยายามจะเกเรมาตลอดว่าไม่ยอมจ่ายหนี้แต่อยากจะขออยู่ใน EU ด้วย นะครับตอนนี้ประเด็นก็คือพอ EU เข้ามาอุ้มสเปนตัวนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกรีซก็เลยหมดความหมายไปเพราะว่ากรีซเองไซส์เขาแค่ 2% ของ EU นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ก็คือหมดอำนาจการต่อรองไปเลยดีไม่ดีโดนไล่ออกจาก EU ด้วย นะครับว่าถ้ายังงอแงอยู่อีกก็อาจจะไล่ออกไปเลยนะครับซึ่ง ถ้าเป็นวิธีนั้นเนี่ยมันจะทำให้วิกฤต ยูโรโซนเนี่ยจบลงเลยนะครับก็คืออุ้มสเปนให้อยู่อุ้มอิตาลีให้อยู่นะครับประเด็นก็คือในลักษณะนี้นะครับมันก็เลยทำให้กรีซไม่มีอำนาจต่อรองในฐานะลูกหนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เลยภาพโดยรวมเลยก็เลยปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างแข็งแกร่งพอสมควร ครับ
ค่ะนอกจากปัจจัยต่างประเทศแล้วบ้านเราล่ะคะปัจจัยช่วงนี้รวมไปถึงการประชุมกนง.ในวันพุธนี้ด้วยคุณสมพงษ์มองว่าจะมีผลต่อตลาดหุ้นไทยยังไงคะ
คงไม่ค่อยมีปัจจัย คงไม่กระทบอะไรมากนะครับเพราะตลาดคงไปโฟกัสในตัวต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ภาพโดยรวมแล้วก็เพียงแต่ว่ารอบนี้เนี่ยคงเน้นในตัวของ Commodity Play นะครับในลักษณะธีมใหม่นะครับที่ผ่านมาธีมเราเล่นในตัวของ Domestic Play นะครับ
อืม
ครับผม
ค่ะอย่างนี้แนะนำตัวไหนดีคะตัว commodity
ก็ตัวใหญ่ๆแล้วแต่ชอบนะครับใหญ่ๆเลยก็ปตท.บ้านปูนะครับตัวเล็กๆก็
ค่ะ
IRPC นะครับและส่วนตัวท็อปก็โอเคแต่ว่าวิ่งเร็ววิ่งขึ้นมาเร็วมากนะครับก็ได้ทุกตัวฮะ GC หรืออะไรก็ได้ครับ
ค่ะคือถ้าหากว่าดูสัญญาณหุ้นตัวใหญ่เริ่มฟื้นนี่มีโอกาสที่ดัชนีจะวิ่งขึ้นต่อได้เยอะใช่ไหมคะ
ก็ ผมว่าน่าจะกลับไปยืน 1,200 จุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
น่าจะกลับไปยืน
ครับผม
1,200 เลยนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะกลยุทธ์ช่วงนี้แล้วก็อยากจะให้แนะนำนักลงทุนปรับกลยุทธ์นิดนึงอะค่ะคุณสมพงษ์
ก็คงซื้อแล้วถือนิดนึงนะครับในตัวก็เปลี่ยนตัวเล่นแล้วแหละคงมาเล่นตัวใหญ่นะครับแล้วก็คงเน้นในตัว
ค่ะ
commodity ถ้าเล่นตัวเล็กก็จะมีพวกยางก็น่าสนใจ STA อะไรที่เป็นลงหนักๆนะครับก็จะน่า
ค่ะ ค่ะคุณสมพงษ์คะ สัญญาณหลุดไปนะคะไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมถ้าหากว่าประเมินกันตอนนี้นะคะ 1,150 จุดที่ขึ้นมายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าหุ้นไทยนั้นจะมีแรงวิ่งต่อนะคะแล้วก็ในมุมของวลาร่ามองว่าดัชนีหุ้นในรอบนี้น่าจะมีโอกาสขึ้นไปยืนอยู่เหนือ 1,200 ได้นะคะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์กันนิดนึงจากที่เราเคยเล่นหุ้นตัวเล็กนะคะแล้วก็หุ้นตัวกลางที่เป็นหุ้นภายในประเทศตอนนี้นะคะก็ move มาหุ้นตัวใหญ่ๆนะคะ Big Cap ทั้งหลายแล้วก็หุ้นในกลุ่มของ Commodity ด้วยนะคะจะเห็นได้ชัดเลยว่าดัชนีในช่วงเช้าที่ผ่านมา 10 อันดับหลักทรัพย์เนี่ยกลุ่มพลังงานนี่ก็มาค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียวบางตัวเนี่ยฟื้นขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนะคะอย่างปตท.เมื่อเช้าเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมา 8 บาทเลยทีเดียวนะคะก็ follow buy ได้สำหรับหุ้นหลายๆตัวที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ top pick ที่ให้กันไว้วันนี้จากบล.ไอร่าค่ะมี PTT บ้านปู IRPC แล้วก็ท็อปนะคะถือว่าเป็นตัวใหญ่ๆส่วนตัวเล็กๆก็ดูหุ้นกลุ่มยางไปนะคะก็ลองพิจารณาปัจจัยพื้นฐานดูด้วยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้พามาดูกันต่อสำหรับทองคำนะคะเพราะว่าทองคำเนี่ยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมทองคำในบ้านเราแล้วก็ในตลาดโลกเนี่ยถือว่ามีความผันผวนเหลือเกินนะคะเพราะว่าในรอบ1สัปดาห์เนี่ยเคลื่อนไหวนะคะขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยที่มีการปรับเปลี่ยนเยอะที่สุดเนี่ยประมาณ 50-60 เหรียญเลยทีเดียวนะคะก็ทำให้นักลงทุนหลายคนเนี่ยก็ต้องปรับพอร์ตกันใหญ่เลยนะคะใครที่เปิดสถานะ long เอาไว้แล้วก็พอทองลงมาแรงๆนะคะก็ปิดแทบไม่ทันเลยทีเดียวกลยุทธ์ในสัปดาห์นี้นะคะจะต้องทำยังไงแล้วก็แนวโน้มทองคำที่ตอนนี้เนี่ยพยายามที่จะยืนอยู่เหนือ 1,600 ให้ได้เนี่ยสุดท้ายแล้วจะยืนได้จริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันค่ะกับทางด้านของประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท YLG Bullion and Future นะคะอยู่ในสายกับคุณทิพานววัฒนทรัพย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณธนวัฒน์สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณทิพาคะแนวโน้มทองคำสัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะผันผวนสูงเหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมาไหมคะ
ค่ะ มองว่าโอกาสของการผันผวนของราคาทองคำยังคงเป็นไปได้นะคะ แต่ว่าน่าจะไม่มากนัก สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่ผันผวนมากๆก็คือมีการแถลงการของประธานธนาคารกลางสหรัฐนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของเศรษฐกิจเองซึ่งในคือวันนั้นเนี่ยคือวันพฤหัสนะคะนักลงทุนค่อนข้างจะคาดการณ์ในเรื่องของตัว
ค่ะ
QE 3 นะคะการผ่อนคลายเชิงปริมาณแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ประธานเฟดเองไม่ได้มีการพูดถึงตัว QE 3 ทำให้มีความผิดหวังนะคะของนักลงทุนราคาทองคำเองเลยมีการปรับตัวลดลงมาโดยทั้งสัปดาห์เนี่ยแกว่งตัวประมาณ 80 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้แต่ว่าถ้าดูเน็ตทั้งสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็คือถือว่าปิดลบลงมาประมาณ 20 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะทีนี้ดูแนวโน้มแล้วสัปดาห์นี้จะยืนอยู่เหนือ 1,600 ได้ไหมคะหรือว่ามันจะหล่นไปที่โรเดิมอีกอะคะ
เรามองว่าในสัปดาห์นี้นะคะน่าจะยังอยู่ในกรอบโดยที่แนวรับเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ
ค่ะ
1,560 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะส่วนด้านบนเนี่ยเรามองน่าจะไม่เกินที่ระดับ 1,640 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เพราะว่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพอมีการดิ่งลงมาแถวๆประมาณ 1,560 เหรียญเริ่มมีแรงซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้วันเสาร์เองเนี่ยนะคะวันศุกร์เองเนี่ยปิดตลาดขึ้นมาใกล้ๆบริเวณ 1,600 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ แต่ส่วนกรอบในวันนี้เนี่ยเรามองว่าน่าจะได้เห็นอยู่ที่ระดับประมาณ
ค่ะ
1,590 จนถึง 1,620 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะส่วนราคาในบ้านเราล่ะคะกรอบแนวรับแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ค่ะสำหรับในบ้านเราเองนะคะในสัปดาห์นี้เนี่ยเรามองกรอบอยู่ที่ระดับประมาณ 23,000 จนถึง 24,300 บาทต่อบาททองคำค่ะ
ค่ะอยากให้แนะนำนักลงทุนปรับกลยุทธ์ช่วงนี้นิดนึงนะคะผันผวนเหลือเกินค่ะ
ค่ะช่วงนี้ผันผวนมากนะคะแนะนำนักลงทุนยังให้ลงทุนตามกรอบนะคะแล้วก็ตัดขาดทุนนะคะเมื่อหลุดแนวรับแล้วก็แนวต้านที่สำคัญเพราะว่าตอนนี้เองทิศทางเราก็ยังมองว่ายังไม่ชัดเจนนะคะยังไม่สามารถมองกลับว่าได้ว่าถือเป็นขาขึ้นแล้วของราคาทองคำค่ะ
ค่ะสุดท้ายสั้นๆนะคะประเด็นที่จะต้องจับตาในสัปดาห์นี้มีเรื่องใหญ่อะไรไหมคะ
ในสัปดาห์นี้นะคะก็ยังมีข่าวที่ต้องจับตามองนะคะแต่ว่าก็น่าจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจทั่วไปนะคะ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณทิพานววัฒนทรัพย์ CEO จากบริษัท YLG Bullion and Future นะคะมาดูแนวรับแนวต้านกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะรับอยู่ที่ 1,590 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะแนวต้านอยู่ที่ 1,620 เหรียญต่อทรอยออนซ์ประจำสัปดาห์ค่ะรับอยู่ที่ 1,560 เหรียญนะคะต้านอยู่ที่ 1,640 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะยังคงมีความสุ่มเสี่ยงอยู่นะคะสัปดาห์นี้แนวโน้มทองคำจะยังคงผันผวนและยังฟันธงไม่ได้นะคะว่าเป็นขาขึ้นเพราะฉะนั้นจะต้องลงทุนอย่างมีวินัยถ้าหากว่าทองคำหลุดแนวรับคุณจะต้องมีการตัดขาดทุนเพื่อที่จะป้องกันความเสี่ยงเงินในพอร์ตหายไปนะคะก็ต้องบริหารจัดการกันให้ดีด้วยสำหรับราคาในบ้านเรารับอยู่ที่ 23,400 นะคะแนวต้านอยู่ที่ 24,000 บาทถ้วนนะคะช่วงนี้ไต่บันไดเซียนค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูกันนะคะว่าการลงทุนกราฟทองเชิงเทคนิคนะคะทั้งระยะสั้นกลางและยาวจะดูอย่างไรติดตามได้ในช่วงไต่บันไดเซียนนะคะธนวัฒน์และทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะขอให้โชคดีกับตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ในสัปดาห์ที่ผ่านๆมานะครับท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคในตลาดทองคำไปบ้างแล้วนะครับรู้ถึงความสำคัญในตลาดทองคำ ว่าการวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร แล้วก็การวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคเนี่ยสามารถนำไปพยากรณ์ในส่วนของแนวโน้มทิศทางราคาทองคำภายในอนาคตได้นะครับดังนั้นเนี่ยท่านนักลงทุนจะสามารถนำการวิเคราะห์ทางด้านการทางเทคนิคเนี่ยไปทำการคาดการณ์ ในส่วนของราคาทองคำในอนาคตเพื่อปรับปรุงในส่วนของพอร์ตการลงทุนได้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราจะทำการเจาะลึกลงไปในส่วนของกราฟเทคนิคราคาทองคำนะครับให้ท่านนักลงทุนดูแนวโน้มราคาทองคำในระยะสั้นระยะกลางและก็ระยะยาวเพื่อนำไปประยุกต์ ในการลงทุนได้อย่างมั่นใจนะครับ ในส่วนของการดูแนวโน้มทิศทางราคาทองคำนะครับ ผมยังแนะนำให้เข้าไปใช้ในส่วนของบริการของฟรีเว็บไซต์นะครับจะเป็นเว็บไซต์ของ dailyfx.com นะครับเป็นฟรีเว็บไซต์ซึ่งนักลงทุนทุกท่านเนี่ยสามารถเข้าไปทำการใช้บริการได้ฟรีไม่จำเป็นต้องสมัครสมาชิกนะครับเมื่อเราทำการเปิดในส่วนของกราฟราคาทองคำขึ้นมานะครับจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ปี 2550 นะครับจนณปัจจุบันถึงปี 2555 ราคาทองคำยังมีทิศทางหรือแนวโน้มที่เป็นทิศทางขาขึ้นนะครับในส่วนของการมองภาพของราคาทองคำเนี่ยยังอยากแนะนำให้ท่านนักลงทุนเนี่ยดูแนวโน้มของราคาทองคำที่เป็นเทรนใหญ่ๆก่อนเพื่อจะได้รู้ว่าเทรนใหญ่หรือว่าภาพรวมโดยรวมเนี่ยราคาทองคำ เป็นทิศทางในส่วนของทิศทางขาขึ้นหรือว่าทิศทางขาลงนะครับจากข้อมูลที่แสดงอยู่นะครับบนหน้าจอจะเห็นว่าทิศทางราคาทองคำเนี่ยในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย มีทิศทางเป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็ในช่วง 3-4 ปีเนี่ยราคาทองคำจะมีการพักฐานครั้งหนึ่งนะครับอย่างเช่นในช่วงของปี 2551 นะครับจะเห็นว่าทิศทางราคาทองคำนะครับมีการพักฐานก็คือมีการแกว่งตัวเคลื่อนไหวในกรอบนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเมื่อถึงต้นปี 2552 ราคาทองคำจึงมีการกลับไปทะยานขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ราคาทองคำณปัจจุบันเนี่ยเรามองในส่วนของรูปแบบราคาทองคำเป็นรูปแบบลักษณะของการพักฐานนะครับเหมือนกับ ในช่วงของปี 2551 นะครับดังนั้นถ้านักลงทุนในส่วนของนักลงทุนระยะยาวที่มีการซื้อทองคำติดเอาไว้นะครับที่บริเวณ 1,700 1,650 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แล้วก็ยังถือสู้อยู่จนณปัจจุบันเนี่ยยังไม่ต้องเป็นกังวลใจนะครับเรามาดูในส่วนของข้อมูลจากอดีตแล้วกันนะครับ ณปี 2551 จะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยมีการย่อตัวลงมาเป็นภูเขา 3 ลูกนะครับ ราคาเนี่ยขึ้นไปทำไฮบริเวณ 1,028 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนนะครับ ลงมา low ทำฐานที่บริเวณ 850 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออน แล้วก็มีการดีดตัวขึ้นไปเป็นยอดที่ 2 นะครับ บริเวณ 1,980 จะเห็นว่ายอดที่ 1 และก็ยอดที่ 2 ยอดที่ 2 ต่ำกว่ายอดที่ 1 นะครับ มีการย่อตัวปรับฐานลงมาอีกนะครับทำ low อยู่บริเวณ 738 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนนะครับ จึงมีการดีดตัวขึ้นไปอยู่ที่บริเวณ 1,925 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออน หลังจากนั้นมีการทิ้งตัวกลับมาอีก เป็นการทำ low ต่ำที่สุดนะครับ บริเวณ 678 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนนะครับ จากข้อมูลของปี 2551 นะครับ เราจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยมีการทำ new low ต่อเนื่อง แล้วก็มีการดีดตัวขึ้นเนี่ยถึง 3 ยอด ยอดที่ 2 ไม่สามารถทำ high เหนือยอดที่ 1 ได้นะครับ แล้วก็ยอดที่3เนี่ยไม่สามารถทำ high เหนือยอดที่ 1 ได้นะครับ จึงแสดงให้เห็นว่าจากข้อมูลในอดีตเนี่ยเกิดลักษณะของการเกิดซ้ำๆหรือการเลียนแบบเป็นลักษณะของการพักฐานเช่นเดียวกันนะครับสำหรับท่านนักลงทุนระยะยาว ท่านนักลงทุนที่ต้องการทำการซื้อราคาทองคำนะครับ อาจจะต้องทำการชะลอในส่วนของการเข้าซื้อไปก่อนนะครับ คาดว่าน่าจะมี low ต่ำกว่าคราวที่แล้วที่ระดับ 1,022 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนนะครับ การลงทุนระยะยาวนะครับ ท่านนักลงทุนเนี่ยสามารถดู time frame ที่ลักษณะใหญ่ ๆ หรือว่าเป็นสถิติของหลาย ๆ ปีที่ย้อนมานะครับ เพื่อทำการคาดการณ์หรือว่าวางแผนในส่วนของการลงทุนระยะยาวได้นะครับ ครับสำหรับสัปดาห์ถัดไปนะครับ ท่านนักลงทุนจะได้ทำการวางแผนในส่วนของกลยุทธ์ที่เป็นระดับกลางนะครับ ว่าเราจะมีการใช้กราฟในส่วนของกราฟ time frame เพื่อมาทำการดูในส่วนของแนวโน้มทิศทางราคา แล้วก็วางแผนในส่วนของกลยุทธ์ในการลงทุนต่อไปนะครับ